ที่ติดเกียร์3แล้ว
โอเคนะเพื่อน ครบถ้วนนะ
ครบถ้วน
โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ
ตอนแรกจะแกล้งไม่ใช่
เฮ้ย
ตอนแรกจะแกล้งให้เช้าอะไรอย่างนี้
โอ้
จะแกล้งลืมเสียบสายให้ครับ
อ๋อลืมเสียบสายแบต ลองดู
จะแกล้งลืมเสียบ
ลองเผาหัวสัก4 ที ทดลองนะครับ เออ
เขาบอกหัวด้วยเหรอวะ
เผาดิ รุ่นนี้มันเป็นระบบเผาหัว เตอจะต้องเปลี่ยนรีเลย์ตวง
รีเลย์อะไรวะ
รีเลย์เนี่ยรีเลย์หัวเผาเนี่ย ให้มันนานขึ้นอ่ะ ให้มันเผานานขึ้นนะเนี่ยมันหนึ่งสอง มันประมาณ 7-8 วิใช่ไหมแต่จะเพิ่มเป็นสัก20 วิไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่มีความรู้เลย
จริงเหรอดีเลย์นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเหี้ย
สอง โอเคทุกอย่างครบนะ <laughs> กูถามอีกที ไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วย ไหว้คุณแม่
มีภาวนาด้วยนะ
มีดิ รถคันนี้มีประวัติเรื่องเนี้ย เจ้าแม่กวนอิม ลองดูนะ อุ๊ยทำไมเสียงมันเบาวะอ๋อแบตจะหมดแบตมันหมด
ที่จำมีป่ะ
มีเดี๋ยวแป๊บนึงแต่มันมาเอ้ยมันหมุนอยู่ เสียงมันเงียบจังวะ เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
เสียงปกติแล้วใดอ่ะ
เออมาเว้ยมาเว้ย เอาแล้วนะ โอ้โหยี่อัศจรรย์ เฉยโอ้โหแป๊บเดียวเองอะ สุดจริงเพื่อน เยี่ยมมากเลยช่างป๊อจับมือหน่อย
อ่ะสัตว์กูหน้ากูไปลงอีกแล้ว
สุดยอดเลย ไม่ โอ้โหเฮ้ยโอ้โห ติดจริงอ่ะ พัทยาไหม
อ๋อ
พัทยาไหม
ไม่ อีกนาน
<laughs> เออโห เฮ้ยเยี่ยมเลยว่ะสุดยอดเลยเพื่อน ไม่คิดเลยว่าเพื่อนจะเก่งกัน
ดับดิติดใหม่ดับลองติดใหม่
อืม แล้วเสียงรถแม่งนุ่มขึ้นด้วยเพื่อน แม่งนุ่มเลยอะแบบเสียงไม่สะท้านเลย แทบจะนั่นแล้ว แทบจะครบหมดแล้ว โอ้โหแบบว่าแต่แบบว่าอาจจะเป็นที่แบตนะแบตมาอาจจะเบาไปหน่อยใช่เพราะว่า เราทำมันหมดไปแล้วแต่มันมาติดได้นี่ถือว่าสุดยอดนะ เพราะแบต2 วันอะสตาร์ทอะไม่ติดอะ
ดีแล้ว
เออนุ่มขึ้นนะเสียงแบบ นิ่ม โหเจ๋งว่ะ เดี๋ยวมี ทำอะไรนะไล่สายเหรอ ไล่สายเลยนะ
เก็บสายไฟหมดเลยทั้งคัน
เก็บสายไฟนะโอเค
โอ้เฮียนะ
แต่ว่าพวงมาลัยไฟฟ้ายกให้พี่ชายกูไปแล้วกัน
ปวดหัว อ๋อพวงมาลัยมันอยู่อย่างนี้เหรอ
<laughs> เออ
นี่ยอยเหรอไม่ใช่นี่ยอย
หืม อืม
นี่อะไรวะเนี่ย
ไม่แน่ใจ มีดึงดับด้วยอ่ะตัวดึงดับตรงนู้น
นะ
เมื่อกี้กูดึงดับมันนะ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ
เป็นกระชากดับดึงดับ
ไขกุญแจดับไม่ได้
ไม่ได้ต้องดึงอย่างเดียว
โอ้โห
<laughs> เป็นไงเฟี้ยววะล่ะอ่ะ นี่มึงแบบว่า ได้ทำกันนี้ได้นี่มึงโอ้เจ๋งมาก โอเคมากครับจบคลิปไว้แค่นี้แล้วครับเพื่อนมาทำรถให้ ยามค่ำคืนหลังเลิกงาน จบคลิปแล้วครับสวัสดีครับ รับงานนะครับถ้ามีเกี่ยวกับพวกคอมแอร์พวก เกี่ยวกับ ไดชาร์จไดสตาร์ทนี่ได้อยู่
ชาร์จได้ชาร์จได้เลยได้
นะ เนาะได้อยู่เนาะ ช่างปอครับช่างปอไปได้ครับกรุงเทพและปริมณฑล
แค่นี้พอ
<laughs> โอเคครับ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดนะโอเค
ได้หมดแล้วนี่ดึงดับด้วยนะดึงดับ
ใกล้ใกล้กรุงเทพ <laughs> สวัสดีครับ